เฮ้
โอเค
สวัสดีจ้ะ คลิปนี้เราจะมาทำม้าให้เป็นเพกาซัสเนาะ
ใช่
เหตุเพราะว่าเราเอาเพกาซัสขายไปแล้ว
อืม
อ่า ก็จะเป็นเนี้ยแหละม้าที่เราแรปห่อเอาไว้ใช่ไหมพี่โป๊ตมีโครงการอะไรยังไง
ก็ เดี๋ยวจะเอ่อตัดขาหลังแล้วก็กระดกขาหน้าขึ้นให้มัน
อืม ตัดหมดเลย
ใช่ตัดตัดสี่ขาเลย
อ่า ตัดหมดเลยสี่ขา แล้วก็เอา เอารอยไว้ในส่วนที่เราต้องการใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็
อีกอย่างหนึ่ง
ติดปีก
อ่า แล้วตรงนี้ขอดูแผงคอ
อ่าแขนคอด้วยแป๊บนึงนะครับ
แผงคอตัวนี้เราเรารู้สึกว่ามันมันไอ้นี่ไปใช่ไหม มันนิ่งไปใช่ไหม
ใช่
เราก็จะปรับแผงคอใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ถ้างั้นอันนี้คือเราบอกไว้ก่อนว่าเราจะปรับอะไรมันบ้าง แต่เดี๋ยวดู ดูความเหมาะสมก่อนเนาะ
อืม
ว่าในการทำตรงเนี้ย มันจะใช้เวลาเยอะหรือเปล่า เราอาจจะแยกคลิปแผงคอกับปรับ action นะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดมันไม่ยาวมากก็ไอ้นี่ไปด้วยกันเลย โอเค ติดตามเลยจ้ะ เฮ้ย น่ากลัว
เนี่ย <laughs> ใครอยากดู
<laughs> พี่โป๊ตว่ามันทำไมนะ
นะ
ขาหลังมันดูเบียดเบียดใช่ไหม
ใช่
อ่า ถ้างั้นปรับเลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนี่
ปรับเยอะปรับเยอะเหมือนกัน
ไหนดูได้ข้างในมันเป็นยังไง
อ่ะ
เอ๊ะ
โอเค
อ่า ฉันได้ยินเสียงเธอซ่อนไม้ไว้ด้วย
ใช่
เราใช้เลื่อยนี่เลยเห็นป่ะ เพราะว่าของเราอะแข็งแรงปานไหนดูเอาซิ ที่ขามันอยู่ได้เพราะว่าเราดามมันไว้ด้วยเนาะ ให้แข็งแรง
ใส่กระดูกเขาเรียกใส่กระดูก
ใส่กระดูก อุ้ย นั่นน่ะเสียงไม้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ น่าสงสารจังเลยอ่ะ แน่นิ่งไปเลย โอ้ย ไหนดูเซข้างในเป็นอะไรบ้าง อ่า ก็เป็นโฟมเห็นไหม เป็นโฟมตันๆเลย แล้วก็มีน้ำยาเคลือบต่อในบางช่วง อุ้ย ขอดูหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงไม้อยู่ตรงไหนกรอบ
เนี่ยเนี่ยไม้
ๆ อ่า มีไม้เป็นเดือย
ใส่กระดูกไว้
เห็นไหม
อันนี้ไม่เห็น
อ่า ไม่เห็น นี่แหละค่ะ มันถึงแข็งแรงแบบ ไม่หักเนาะ เพราะมันต้องรับน้ำหนักอยู่เหมือนกัน
อืม
โอเค ขาหน้าก็ตัดเหมือนกันเหรอเนาะ
ตัดตัดตัด
อู้ตายแล้ว น่าสงสารมาก
ต้องต้องจับให้เขาลอยตัวก่อน
โอเค เราจับมันหงายท้องเนาะ อ้าว เธอเหลือไว้ขาหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่
นึกว่าเธอตัดจวบหมดเลย เราจับมันหงายท้องเพื่อให้ทำงานง่ายถูกปะ
อืม
ทีนี้ action ที่เราต้องการขาหลังเขาจะย่อ
อืม
นิดนึงเพื่อที่จะดีดขาหน้าถูกไหม
ใช่ใช่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่า พอตัดแล้วต้องเติมใช่ไหม
ใช่
อ่า ก็ ก็เธอก็ หมายถึงว่า เอา ถ้าเอาตรงนี้ออกก็คือ องศามันประมาณหนึ่งให้ได้ที่ต้องการแล้วก็เสริมอันนี้เข้าไปเนาะ
อืม อืม
มันจะได้แข็งแรงถูกปะ
อืม
อ่า แล้วอันนี้ก็คือ ต้องหยอดด้วย พี ยู โฟม ถูกไหม
ใช่
อ่า โอเค
เดี๋ยวหยอดก่อน โอเค
พี ยู โฟม
ครับ
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ไม่ใช้ฝารวมเนาะ แยกฝากันเนาะ แล้วก็ไม่ใช้ฝาของตัวมันด้วยเนาะ
อ่า อ่า
หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้เราใช้เท่าไหร่คะ อย่างละสี่ฝาใช่ไหม
อ่า
อ่า ต้องเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง พอได้แล้วก็คน
เนี่ย
อ่ะ ตาม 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 อ่ะ คน คน คน
คนให้มันเข้ากันแต่ว่าอย่าให้มันฟูนะอย่าให้มันฟูเนี่ยถ้าพอมันเริ่มฟูเราก็เทได้ละ
อืม อ่ะ นี่เราจับน้องตะแคงนะ น้องคือเสียทรงมากตัวนี้ <laughs> ชีโดชีเดเลย ดูไม่ออกเลยใช่ไหม อันนี้คือหางของนางนะ นี่ตูดของนาง เราก็ อ่าหยอดไปตรงที่มันเป็นโพรงใช่ไหม
อืม ใช่
ตรงที่มันขาดหายไป ตรงที่ต้องเติมมันอะเพราะเราอยากให้มัน เอ่อ พองตรงไหนไปแทนที่โฟมตรงไหนเราก็เทลงไป
อืมเนี่ย
อ่า เดี๋ยวมันก็จะ
นี่ฟูแล้วฟูแล้ว
เกินออกมาอ่าอ่า อันนี้ยังเป็นด้วนอยู่นะ ยังเป็นเดทไอ้ด้วนอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวปุ้มย้ายข้างดีกว่า เดี๋ยวปุ้มย้ายข้างไปให้เห็นชัดๆ โอ้ตายแล้วพี่กันซ้ำซ้อนมากลูกแม่ขาหน้ามีขาเดียวอยู่ตอนนี้ ขาหลังด้วนไปเลย <laughs> ขาดังด้วนทั้งสองขาเลยโอ้ตายแล้วดูไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างเลยแม่ขี้เหร่แท้ เดี๋ยวดูตอนจบเนาะ จะยิ่งกว่าเกาหลีเนาะ จะสวยให้ดูนะลูกนะ
ใช่
โอ้ยอดทนนะลูก อู้ตายแล้วถูกห่อหัวไปอีกตายแล้ว ดูทารุณว่ะเธอ ตายแล้วดูไม่ได้นะ ดูไม่ได้ปิดตาปิดตาแค่ ไอ้นี่เลย เซนเซอร์ เซนเซอร์ ปัญหาของเราหลายๆตัวก็คือ เราไม่สามารถทำให้มันเอียงคอได้เลยทันทีถูกปะ เพราะว่า pattern มันจะเป็นแบบ อ่า เป็น เป็นแผ่นๆเฉยๆ ทีนี้เราก็ต้องลง ลงมาแกะเป็นอย่างเงี้ยนะเนาะ เราก็เลยเลือกวิธีที่แบบ หั่นเอา หั่น เขาเรียกอะไรวะ
มาตัดคอ
เออ ตัด ตัด ตัดว่ะ ตัด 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 ตัดออกแล้วก็ บิดตามที่เราจะเอาแล้วเราก็เสริม นะ พี ยู โฟม เนี่ยเหมือนขาเห็นปะ คือจริงๆมันเป็นขาตรงด้านหน้าถูกปะ
อืม
เราก็มาอีกออกอีกออกกี่ข้อเราก็แล้วแต่ไอ้ตรงที่มันเป็นโพรงเราก็ หยอด โฟมขาวโฟมดำลงไป อ่ะ จัดการเลยค่ะคุณ
ว้าฮ่าฮ่านี่
โอ้ ยอย่าให้มันโหดมากเฮ้ยเนื้อหามรุนแรงปะวะ อันนี้คือเราเคลือบไปแล้วพี่ป๊อตเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่า เราเคลือบไว้แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะใช้ลวดไม่ได้
อืม
ความร้อนไม่ได้แล้ว เพราะเราไปไปแบบไปไปไปเคลือบมันอะไรอย่างเงี้ย เราต้องใช้เลื่อย เพราะว่ามันใหญ่ด้วย ใช่ไหม
ใช่
อ่า ลวดความร้อนไม่ได้ คัตเตอร์ไม่ได้ แม้แต่มีด มีดที่เธอทำเองก็ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
อ้าว เลื่อยเลย
ต้องจับมันไว้ด้วย นะ
โอ้ย โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวปุ้มเปลี่ยนด้านก่อนนะ ให้ไปดูด้านโน้น อ่า พอเราหั่นแล้วเราก็ เออ เขาเรียกอะไรอีกวะ
จับองศา
เออ เป็นอะไรวะเนี่ย แม่งไม่ออกจากปากสักคำ <laughs> คือต้องการองศาที่ที่ที่จะให้มันเอียงคออะไรเท่าไหร่ ก็จัดการเลย แล้วก็เราก็มาร์กด้วย เอ่อ น่ะ อีกแล้ว ไม้อะ ไม้ประดุกอะ
ใช่เดี๋ยวเอาไม้ประดุกมาเสียบ
เฮ้ยเธอ ฉันจะสอนไปได้อีกนานป่าวะ คือฉันจำอะไรไม่ค่อยได้ป่ะเนี่ย คำพูดฉันขาดขาดหายหาย เอาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาร์กไม้ประดุกให้ดูนะ โอ้ยอย่าคอตกขนาดนั้น อย่าคอตก แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเช็ดให้ดู อ่ะ สตงสติฉันมาแล้ว เรา จิ้มลงไปเลยถูกป่ะ
ใช่
จิ้มให้มัน ถ่างอะเนาะ ให้มัน ให้มัน ให้มันอ้า ให้มันแบบ องศามันมา ให้หน้ามันฉีกฉีกหน่อยให้
อ่า
ให้มันเหมือนมันบิดคอเนาะ
อืม
อ่า ใช่ เห็นป่ะ มันจะมีโพรงตรงนั้นเลย ตรงนั้นแหละที่เราจะเติม พี ยู โฟมลงไป โฟมขาวโฟมดำเนาะ พอ พอตัว พี ยู มันเต็มอ่ะ มันก็จะมาเป็นแบบเนี้ย
อ่ะ
ต้อง ต้องให้มันเต็มจนล้นเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆแบบ
ค่อยๆเก็บ
อ่า ปาดออก โอเค ปื๊ด ขอไปดูข้างนู้นหน่อยจิ ปึ๊บ อ่ะ มันจะต้องกว้างขนาดนี้เลยเนาะ
อืม
เพราะว่าอารมณ์มันเหมือนตอนที่เรา ก้มอ่ะ เนาะ ตอนที่เราก้มหรือเราบิดเชิดถูกปะ
อืม
อ่ะ ทีนี้ก็ต้องใช้ หยอดมากขึ้น เราเอาส่วนเกินออกถูกไหม
อืม
อ่า อุ๊ย ขอดูใกล้ๆหน่อย
แข็งมาก
เนี่ยบอกเลยนะ จากประสบการณ์ <laughs> เก่งอยู่แล้วอ่ะพี่โป๊ตขอดูหน่อย
อืม
เนี่ยคือถ้าผสมน้ำยาออกมาดีอ่ะ
อืม
มันจะละเอียดอ่ะแล้วตอนเอาออกอ่ะ
อืม
เนาะ เนี่ยตัวเองเดี๋ยวนะ
ใช่
อ่ะชัดไหมชัดไหม คือมันจะละเอียดอย่างเงี้ยมันไม่เป็นพองๆใหญ่ๆอ่ะแล้วงานมันจะออกมาเรียบร้อย
ใช่
คือการผสมต้องสัดส่วนต้องถูกต้องนะ
อืม
หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นแล้วก็การคนอ่ะการคนแล้วตีมันอ่ะเนาะ
อืม
พอมันได้ได้ได้เวลาของมันอ่ะคือไม่นานเกินไปไม่ไม่ฟูให้มันมาฟูที่ที่โฟมอ่ะ นี่เลยแบบนี้เลยเดี๋ยวดูตอนนี้นะจะเนียนเลย
ใช่
อ่ะพี่ อ่าน้ำยาพร้อมคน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 
คนคนคน
Let me in Thailand เราสวยขึ้นได้ หยอดไปในร่องเนาะ
อืม
เห็นไหมพอมันนอนแล้วมันจะแบบว่าง่ายในการทำงาน โอ้ยมันยิ่งปูดเยอะออกมาเนาะ
อืม
อืม เนี่ยคือดีใช่ป่ะนี่คือประสานนั้นแน่นเลยใช่ไหม
ใช่
เหลือตรงหน้าเหรอ
เหลือตรง ตรงนี้กับตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อโอเค
ตอนนี้ใช้น้อยก็เอาฝาเล็ก
โอเค เฮ้ยมันหล่อเว้ย
นี่ไม่ได้หรอก
โอ้มันหล่อมันได้พ่อมันเว้ย
เฮ้ยหล่อนะโคตรหล่อ โคตรหล่อ
<laughs> โอ้ยฉันก็พูดเธอจะมาเชื่ออะไรล่ะ
เอาเชื่อสิ
ตามบทฉันก็จะพูดยังไงฉันจะ พูดอย่างอื่นไม่ได้หรอก เธอจะเชื่อฉันก็ไม่ได้บังคับ <laughs> ไหนหันมาดูหน้าเลย เออถือว่าดีนะ ก็หล่อที่สุดในโกดัง โกดังนี้ไม่มีใคร อ้าวไหนดูหลบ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 ให้นิดนึงได้ไหมคะถอยถอยตัวเองไปตรงอ่าโอเคฉันอยากเห็นแผงคอชัดๆแค่นั้นเองโอ้โห เห็นไหม คือพี่โป๊ชี้แผงเดิมให้หน่อยค่ะ
ยังเดิมอยู่นี่
อ่าแผงเดิมที่ที่ว่าอันนั้นคือทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่านางยืนถูกไหม
ยืนยืนอยู่บนหน้าผา
อ่า ไม่หมายถึงตอนแรกตอนที่เป็นม้าอยู่ยังยังไม่ได้ปรับแอค
อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่านางยืนเพราะฉะนั้นแผงคอนางก็เลยตกลงถูกไหมทีนี้พอนางกระโดดก็จะต้องสยายให้นางนิดนึงค่ะทีนี้เราก็เลยทำเป็นเส้นใหญ่ๆเพื่อให้เห็นชัดๆถูกไหม อ่าโอเคสวยอ้าวอ้าวอีกแล้ว <laughs> แผงคอที่เรา ทำเอาไว้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวเอง วืบโอ้โหกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาอยู่นะแล้วก็ข้ามโกดังมาเลยทำโกดังหนึ่งมาเสร็จอีกโกดังหนึ่งปื๊ดเห็นหรือเปล่าเนาะอ้าว เห็นไหมแผงเดิมเราก็เอาไว้แล้วเราก็มาเพิ่มแผงขึ้นไปอีก มันก็เลยเป็นสอง step เลย มีที่มันพลิ้วๆลงมา เนอะแล้วก็มีที่แบบว่ามันสะบัดออกไป ว้าว เราก็จะได้เป็นเพกาซัสแบบนี้เลย อ่าฮึบ อ่าฮึบ นั้นคลิปนี้บุ้มขอสรุปเป็น ตัวแผงคอนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าไอ้เจ้าปีกเนี่ยไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าปีกมันทำไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เท่ากับว่ารวบรวมแล้วเราก็จะได้ประมาณ อ่า ปรับแอคที่ขา ใช่ไหม แล้วก็เอียงคอ เอียงคอนิดนึงแล้วก็ แผงขนเนอะ โอเค ได้เป็นเพกาซัสที่แบบ <laughs> สง่ามาก
เรียบร้อยแล้วพี่โป๊ต
เสร็จแล้ว
แจงแหวงแจงแหวงมากๆ
นี่
มีความข้ามปีเนาะ
ใช่
ข้ามโกดัง คือจากโกดังหนึ่งสู่โกดังหนึ่งเลยกว่าจะเสร็จนะ อ๋อ ปุ้มว่าไม่ตกหล่นหรอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปีกอีกไหม ปีกยังมีต้องทำอีกไหม
มีมีมี
อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยโชว์ปีกทีละกันพอดีว่า อ่า อันนี้จะต้องรีบใช้แล้วก็ปีกก็เป็นอะไรที่ทำรอไว้อยู่ก่อนแล้วเนอะโอเค
ใช่
ถ้างั้นฝากเลยดีกว่า
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าดูดูคลิปสั้นๆ
แล้วก็
ไปดูใน TikTok
ใช่ TikTok ก็จะเป็นทริคแบบ อ่ะ สั้นๆไปนะคะ
อ่า
แต่ว่ายาวๆก็ในนี้แหละมันจะละเอียดกว่า เนอะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ
ใช่
หวังว่าทุกคนจะชอบด้วย
อ่า
โอเค ลาเลย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ